สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะช่อง
แม่อ้อย
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มาเล่าค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไรกันแม่
เรื่องชมพู่อีกค่ะ
ชมพู่ค่ะวันนี้เรามาดูพันธุ์อะไรเนี่ย อันนี้ต้นนี้ใช่ไหม มันคือพันธุ์
พันธุ์ไถหนานค่ะ
ไถหนานค่ะไปเรามาดูกันดีกว่า โอ้โหมาข้างในนี้ดกเต็มเลยชมพู่
นี่ค่ะแดงสวยเลย
อันนี้พันธุ์อะไรนะ
ไถหนานค่ะ
พันธุ์ไถหนานค่ะ ฟังชื่อก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุ์นะคะ ที่มาจากไต้หวันนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกของเขาจะใหญ่อย่างนี้เลย สีสวยด้วย อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยแม่เนี่ย
ก้นมันจะเต็มอะค่ะพันธุ์นี้มันก้นมันจะปูดๆออกมาหน่อยๆค่ะ
เป็นลักษณะเด่นของเขาใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีแบบนี้ก็คือเป็นพันธุ์ไถหนานของเขานั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นพันธุ์มาจากที่ไหนเอ่ย
ไต้หวัน ใช่ ลูกของเขานะคะก็จะเป็นลูกใหญ่ค่ะ ผลดกแล้วก็ติดง่ายด้วย
ใช่
จากที่เห็นฮันนี่เต็มเลย
แต่นี่อากาศร้อนสีก็เลยจะจืดๆหน่อยค่ะ
ถ้าอากาศเย็นมันจะเป็นยังไงแม่
มันสีมันจะเข้มแดงสวยเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาออกลูกตอนอากาศเย็นนะคะ ลูกมันก็จะสีแดงสวยเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้พร้อมชิมไหม
พร้อมค่ะ
เรียกมาให้หนึ่งชิมสักลูกสิมาชิมกันหน่อยมา
พร้อมชิมพร้อมชิม
ลูกไหนดี
ลูกนี้เลย ลูกนี้เลย
ว้า
หวานแน่ๆเลย ลักษณะก้นของเขา
จุดเด่นของเขานะ
ใช่
โอ้โห เสียงแบบลั่นกรอบออกมาเลย
นี่ดูนะไหน เนื้อแน่นค่ะ
โอ้เนื้อเต็มเลยนี่ แน่นมาก
อ่ะลองชิมดูว่า
น่าอร่อยมากเลย
ใช่ ต้องหวานแน่ๆเลย
กัดแล้วแบบกรอบกรุบ หวานหวานมาก อันนี้หวานมากเลยค่ะ แล้วก็แบบเขาหวานแบบเย็นๆอ่ะ สดชื่นเลยกินแล้วสดชื่น อากาศร้อนๆมากินเนี่ยโห
ใช่
น่าลองชิมดู
อืม หวาน
<laughs> หวานจนสำลัก
หวานฉ่ำมาก
ใช่เนื้อเขาฉ่ำด้วยเนื้อแน่นเนื้อฉ่ำ
ใช่ เนื้อแน่นหวานกรอบ
ค่ะชมพู่พันธุ์ไถหนานนะคะ พันธุ์ของไต้หวันนี้เป็นอีกหนึ่งพันธุ์เลยที่แนะนำค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะลูกดกแล้วก็ติดลูกง่ายค่ะ
ใช่
ต้นของเขาประมาณปีครึ่ง2 ปีเนี่ยก็ติดลูกแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ในฤดูของเขาเนี่ยเขาก็จะออกเรื่อยๆเลยค่ะเป็นรุ่นๆไป
ผลใหญ่สวยค่ะ
ก็จะเห็นว่าจะมีทั้งแบบผลใหญ่อย่างนี้แล้วก็มีผลเล็กๆทยอยออกกันตามๆมาเรื่อยๆเลย สำหรับใครนะคะที่สนใจกิ่งพันธุ์ของชมพู่พันธุ์ไถหนานนะคะ ไปปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยก็สามารถมาได้นะคะ ที่สวนเศกสันต์พันธุ์ไม้ของเราเช่นเคยค่ะ แล้วก็ ติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างนี้หรือเพจ Facebook ของเราก็สามารถติดต่อไปได้เช่นกันค่ะ และสุดท้ายนี้ฝากช่องของพวกเราช่อง
แม่อ้อย
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปอื่นด้วยนะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์